วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
มีตังมาแล้ว รอติดตามได้เลยนะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
วัตถุมงคลประจำวันนี้นี่เป็นวัตถุมงคลที่สมาชิกถามเยอะมากตั้งแต่วันที่เราให้เช่าวัตถุมงคล พระเจ้าตากสินแล้ว ใช่ไหมตั้งแต่ออกสมัยเที่ยวพระเจ้าตากสินแล้วคนก็ถามหาเนี่ยก็คือท้าวเวสสุวรรณ เนื้อนวะโลหะมหาชนวน อ่าเป็นท้าวเวสสุวรรณเนื้อนวะโลหะ เห็นไหม อ่าอ่ะหมวยหมวยหมวยอ่ากูรู้มึงอยากได้เอาไปให้สมาชิกอ่านี่เลยมานี่อ่า โชว์เออโอ้โหไม่โชว์หน้าเลย <laughs> แสดงว่าสินแสหมวยจะโชว์หน้าหน่อยนะ อ่าก็คือ ท้าวเวสสุวรรณ เป็นวัตถุมงคลที่ทุกคนรู้ว่าท้าวเวสสุวรรณอาจารย์แขกราคาแพงมาก ทุกรุ่นแพงมากในที่นี้คือไม่ใช่ออกแพงนะคือนานๆไปเนี่ยคนเล่นหากันเองและราคาค่อนข้างแพงมาก อันนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณเนื้อนวโลหะมหาชนวนขนาดเล็ก พิมพ์เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองไม่ซ้ำพิมพ์ใครเลยใดทั้งสิ้น แกะขึ้นมาใหม่เลยนะแกะขึ้นมาใหม่เลย คนที่ดูเมื่อเทปที่แล้วก็จะรู้ว่าเนื้อนวโลหะมหาชนวนเนี่ยของพระเจ้าตากสินมหาราชใส่ชนวนมวลสารอะไรลงไปบ้าง
ครับ
อ่าอันนี้คือเป็นเกมแกมบังคับให้ไปดูเทปที่แล้ว
ครับ
นะส่วนเทปนี้นี่ท้าวเวสสุวรรณเนี่ย มีทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบองค์ อย่างนี้เลยวัตถุมงคลไม่ต้องอธิบายเยอะ มีหนึ่งร้อยห้าสิบองค์ ให้บูชาที่องค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
หนึ่งพันห้าร้อยบาท
อ่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทสามารถเช่าได้ตั้งแต่วันนี้เลย คุณวิเศษของท้าวเวสสุวรรณคือเจ้าแห่งทรัพย์ ป้องกันภูตผีปีศาจเสริมดวงหนุนดวงโชคลาภ
ค่ะ
อ่ามีทั้งคงกระพันแคล้วคลาดเมตตามหานิยมคือทุกเรื่อง พุทธาภิเษกจากเกจิอาจารย์ทั่วประเทศไทยมากกว่าสามสิบรูป อ่ามากกว่าสามสิบรูปรายละเอียดเดี๋ยวจะลงให้ในเพจ คราวที่แล้วเราว่าเราจะลงเรื่องพระเจ้าตากแต่ก็ยังไม่ได้ลงเพราะ ติดไหว้ครู อันนี้นี่เดี๋ยวเราจะลงให้วันจันทร์
อาจารย์แล้วคุณวิเศษของท้าวเวสสุวรรณนะครับอาจารย์
ก็นายผีไงจตุโลกบาลคุมพระพุทธศาสนาเป็นนายผีก็มีคุณวิเศษทางเรื่องคงกระพันมหาอำนาจแคล้วคลาดโชคลาภเจ้าแห่งทรัพย์
นายผี
เมตตามหานิยมอะไรเงี้ย
อย่างนี้คาถานี่ก็เหมือนที่อาจารย์เคยให้ไว้
เหมือนเป๊ะ
โอเคค่ะ
เหมือนเป๊ะเลย
อันนี้คือนายผีคือถ้าคนที่โดนของคือคิดว่าโดนของเราพกได้ใช่ไหมอาจารย์
โอ้พกเลยชัวร์
แล้วก็เงินทองโชคลาภเพราะเป็นจตุโลกบาลเจ้าแห่ง
เจ้าแห่งทรัพย์เป็นผู้ประทาน
เจ้ายังทรัพย์
ทรัพย์ด้วย
ทรัพย์อยู่แล้ว
อยู่แล้ว
อืม
ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเขามีความเชื่อว่าท่านจะลงมาโลกมนุษย์ตรวจมนุษย์เนี่ยคือตรวจดูมนุษย์ที่สร้างคุณงามความดีเนี่ย
ครับ ครับ
ทุกวันพระ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านจะลงมาทุกวันพระใครที่สร้างคุณงามความดีท่านก็จะประทานพร
อืม ครับ
อ่าให้คุณให้โชคให้ลาภ อะไรแบบนี้
อันนี้ก็เนื้อนวะมหาชนวนของอาจารย์เหมือนกัน
เนื้อนวะโลหะมหาชนปกติเนื้อนวะนี่แพงนะ
ใช่
เนื้อนวะนี่ต้องมีองค์ละ สองพันห้าร้อย นะแพงมากแต่อันนี้คือเอาพันห้า
ครับ แล้วนี่ได้ชนวนของพระกิ่งวัดสุทัศน์ด้วยป่ะอาจารย์
ทุกรุ่นตั้งแต่สังฆราชแพรจนถึงพระประหลัดอันนี้เลยพระประหลัดจิ๋วอะไรนี่เลย
ทุกรุ่นเหมือนกัน อืม อ๋อครับ
ทุกรุ่น
ครับ มีตอกโค้ดเลยไหมครับอาจารย์
ต่อโค้ดที่ก้น แต่ไม่รันเลขเพราะมันเล็ก
อืม
ต่อโค้ดที่ก้น
มีตอกโค้ดที่ก้น
เราเคยเราลองทดสอบต่อเลขแล้วแล้วพระเสียไปสองสามองค์
ไอ้อันนี้พระนี่เป็นของอาจารย์แขกสร้างเองไหมครับหรือว่าไงครับ
พระนี่จริงๆเนี่ยมันเป็นชนวนมวลสารที่เราให้เขาไป
ครับ
และเขาก็ พี่คนเนี้ยมีความตั้งใจทีแรกคือแกจะสร้างแล้วก็เอาเงินไปสร้างสาธารณประโยชน์ สุดท้ายเนี่ยแกก็ไปเสกจนนานเกินจนคนลืมอ่ะ ก็คือผ่านให้เราเสกด้วยแล้วก็เสกจนคนลืมเลย จนจนแกเนี่ยเกษียณอายุอายุราชการออกมา
ค่ะ
วัตถุมงคลนี่ก็เลยยังค้างคาอยู่ ไม่รู้จะเอาไปไหนแล้วก็เลยถามแกก็เลยเอามาให้เรา แล้วเราก็เช่าเพื่อให้แกเอาเงินไปทำสาธารณประโยชน์ต่อ
อืม
นะ เราก็มาพุทธาภิเษกผ่านงานไหว้ครูที่ผ่านไปเนี่ย ครบทุกพิธี อ่าทุกครบทุกพิธีแล้วก็พิธีล่าสุดก็
อืม
ราหูอมจันทร์
อืม
ที่เราบอกไว้เมื่อเทปที่แล้วว่าท่านลงมาด้วยท่านมาประทานพรด้วย
ครับ
ค่ะ
อ่าก็คือเนี่ยเทปที่แล้วคนเลยอยากได้เยอะแยะมาก
ใช่
แต่เราบอกว่าต้องผ่านพิธีไหว้ครูเราให้ครบก่อน
แล้วของไอ้นี่ผ่านงานไว้ของพ่อตะหลวงมาครับอาจารย์
ผ่านด้วย ผ่านพิธีของพ่อท่านเขียวเสกด้วยรุ่นเนี้ย
อืม
อย่างนี้แปลว่าท้าวเวสสุวรรณชุดนี้มีทั้งเหนือทั้งใต้เพราะตุโนตก็มาเสกให้เหมือน
อืม
ใช่
กัน
ทั่วเลย
อืม
ก็ทั้งตูโนตก็คือสายเหนือเลยพ่อด้านเขียวคือสายใต้แล้วก็รวม
อืม มหาก็มา
อ่าใช่มหาก็มามหาก็ศิษย์เอกพ่อด้านเขียวก็คือสายใต้รวมถึงสำนักอาจารย์แขกคือภาคกลาง
อืม นั่นแหละ
พูดง่ายๆคือถ้าคนที่ต้องการทรัพย์หรือว่าคิดว่ามีสิ่งไม่ดีนี่พกได้เลยเช่าได้เลย
พกได้เลย
เรื่องปราบนี่แน่นอนใช่ไหมคะอาจารย์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
พุทธคุณร้อยเปอร์เซ็นต์ปกติเราจะไม่ค่อย ไม่ค่อยโม้เยอะ
แต่จริงๆนะเป่าผมว่าชุดเนี้ยมันต้องมีอะไรดีเพราะอาจารย์ไม่พูดอะไรเลย
ใช่
ใช่
มีแต่เราเนี่ยแหละพูดกัน
เออเพราะอาจารย์พูดถ้าเราไม่ถามต่อเนี่ยอาจารย์นาทีเดียวอาจารย์จบเลยนะทุกคนชิ้นเนี้ย
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
ไอ้ผู้ที่พูดน้อยๆเนี่ยน่ากลัวมาก
น่ากลัวมากใช่
ถ้าสมาชิกที่ติดตามของอาจารย์นะอันไหนที่อาจารย์พูดน้อยเราจะรู้เลยว่า
ค่ะ
มันต้องมีอะไรดีๆเพราะอาจารย์จะไม่พูดอาจารย์จะไม่เชียร์เลย และอาจารย์องค์ใหญ่อาจารย์ที่อาจารย์โชว์ไว้ครับ
อันนี้ของเก่าไงท้าวเวสสุวรรณของพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะ
อ๋อใช่ใช่ใช่ อันนี้คือมี paint อาจารย์ paint ให้ให้ช่างมือหนึ่ง
ใช่อันนี้
มีเหรียญ
paint
ข้างบนนี่ ฝังไพลีพินาศ
อ่าไพลี
ใช่
ของหลวงพ่อยิดแล้วก็เหรียญ
พินาศ
จิ
กู
กูผู้ชนะ
โก
กูชนะ
แล้วก็มีเพชรหน้าทั่งมีงากำจัดแล้วก็มีแร่เก้าเจ็ด
โอ้โห โอ้โห
แล้วก็ตะกรุดที่พิพิสมร
โอ้โห
ฝังอยู่ข้างหลัง
แล้วก็ทำกรอบไม้ไว้ให้ด้วย
อันนี้เพ้นด้วย ใช่อันนี้เพ้นเรียบร้อย
จะรับกรอบไม้ก็ได้ไม่รับก็ได้ใช่ไหมอาจารย์หรือว่าต้องไปอย่างนี้เลย
เอาเอากรอบก็ได้ไม่เอากรอบก็ได้นี่คือเอาไปมาตั้งได้เลย
โอเค โอเค
ราคาอาจารย์
ถามหลังไมค์
ตั้งหลังไมค์เพราะพระมีไม่เยอะ
หรือว่าโอเคถามหลังไมค์
งั้นองค์เล็ก
องค์เล็กพันห้า
องค์เล็ก หนึ่งพันห้าร้อย
พันห้า
มีร้อยห้าสิบองค์หมดแล้วหมดเลย
ร้อยห้าสิบองค์ราคาพันห้า
สามารถเช่าได้ตอนนี้นะคะอย่าอย่าชะล่าใจนะเดี๋ยวจะเหมือนคราวที่แล้ว
ใช่
เดี๋ยวจะคิดว่าผมต้องบอกก่อนว่าสมาชิกพี่ประจำประจำของรายการเนี่ยจะรู้
ถูก
ว่าวัตถุมงคลอันไหนเนี่ยที่อาจารย์ไม่พูด
อันนี้ร้อยห้าสิบองค์ที่จริงถ้าลงในไลน์กลุ่มก็หมดแล้วนะ
ใช่ก็เหมือนพระเจ้าตากที่แต่ละคนชะล่าใจตอนนี้ต้องถามหลังไมค์กันแล้วนะว่ามีหรือเปล่า
แล้วก็อย่าง อย่างพระรุ่นๆต่างๆที่อาจารย์ไม่พูดเนี่ยทุกคนจะรู้ดีว่ามันต้องมีอะไรที่อาจารย์ไม่พูดนะครับ
ถูกต้องถูกต้องค่ะอาจารย์แบบเดียวกับที่ฝั่งท้าวเวท้าวกุเวนหรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะคะ
เท้ากูเวนเนื้อไม่เท่าวันนี้ ที่ฝังเท้ากูเวนมันเนื้อเหลืองไม่เท่าวันนี้
อืม ค่ะ
อันนี้เนื้อนวะแก่ทองคำสูตรวัดสุทัศน์ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอเค
เฉพาะราคาค่าเนื้อต่อหนึ่งองค์ก็เป็นหมื่นแล้ว
โอ้โห
อืมเนี่ยถึงไม่อยากจะโม้เยอะ
อาจารย์ผมถามนิดนึง
อืม
มันแทนวัดสุทัศน์
มันใส่ทองคำ
อืม
มันแพงเนื้อโลหะเพราะว่ามันใส่ทองคำ
เพราะว่าจริงๆแล้วท้าวเวสสุวรรณที่แพงที่สุดคือของวัดสุทัศน์
ดั้งเดิมแล้วก็ทองวัดสุทัศน์อ่ะ
อ่าใช่
เจ้าคุณศรีวัดสุทัศน์แต่ปัจจุบันเนี่ย
ถ้าเราไม่มีรุ่นนั้นเราใช้รุ่นนี้แทนได้ไหมอาจารย์ผมถามตรง
นี่ไงกำลังจะบอกไงปัจจุบันเนี่ยเจ้าคุณศรีวัดสุทัศน์อ่ะเก๊แท้ดูไม่รู้เรื่องเลย
ๆอ่าใช่
ใช่
นั่นแหละมันเลยทำให้วัดจักเท้าเอ่อท้าวเวสสุวรรณวัดสุทัศน์เนี่ย คือคนจะไม่ค่อยเชื่อถือ อืมเพราะไม่รู้ว่าแท้หรือเปล่าใช่ไหมคนก็ไม่ค่อยเชื่อถือว่าแท้หรือเปล่า
ถูก ถูก
แต่อันเนี้ยถ้าไม่มีวะไม่มีรุ่นนั้นนะใช้รุ่นนี้เลยเพราะอันนี้นี่ใส่ท้าวเวสสุวรรณแท้ๆลงไปหลายองค์
อืม
เฉพาะราคาท้าวเวสสุวรรณก็เกินราคาพระพันห้าแล้ว
อย่างน้อยเราก็มีมวลสารของท่านแน่นอน
ใช่ แล้วก็ที่สำคัญคือสู่สายวัดสุทัศน์เนี่ยเวลาเขาสร้างพระเนี่ยเขาจะมียันกำกับเอาโลหะมารีดเป็นแผ่น
ค่ะ
แล้วลงยันกำกับตามตำรา เฉพาะแค่ลงยันตามตำราแล้วไหว้ครูเนี่ยก็เกินค่าพระแล้ว
อืม
ครับ
เราถึงไม่อยากจะพูดเยอะคือใครได้ก็ถือว่าเป็นบุญเลยอ่ะ
ครับ
เป็นบุญของตัวเองไปแล้วกันแล้วเรามั่นใจว่าจะเป็นวัตถุมงคลที่แพงในวันหน้าของรายการมันตะแน่นอน
ครับผม
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ